สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 5 โน๊ตบุ๊คครับในงบประมาณ 10,000 ต้นๆครับถึงประมาณสัก 20,000 ต้นๆนะครับกับ 5 รุ่นที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะขายดีด้วยนะครับอัปเดตล่าสุดเนี่ยเดือนมิถุนายนปี 2024 นี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีก 5 รุ่นที่ค่อนข้างที่จะน่าซื้อน่าใช้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับว่า 5 รุ่นนี้จะมีรุ่นอะไรกันบ้างครับ สำหรับรุ่นแรกนะครับรุ่นนี้มาอยู่กับโน๊ตบุ๊กจากทาง HP นะครับนั่นก็คือเป็นตัว Series 15 FC นั่นเองนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ก็จะเป็นตัว 15 FC 0055AU นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโน๊ตบุ๊กนะครับในงบประมาณ 1990 บาทนะครับมาพร้อมกับดีไซน์หน้าจอนะครับขนาด 15.6 นิ้วนะครับพร้อมกับ panel ที่เป็น IPS นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวสีเครื่องเนี่ยเป็นสีเงินนะครับแล้วก็คีย์บอร์ดเป็นสีเทาเข้มนะครับฟอนต์สีขาวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับโดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็แน่นอนว่าดีไซน์เนี่ยก็ดูเรียบหรูตามสไตล์ของ HP นะแล้วก็มีในเรื่องของ Fingerprint Sensor นะครับที่บริเวณด้านล่างขวาของตัวเครื่องด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าก็สามารถสแกนลายนิ้วมือเข้าใช้งานตัวเครื่องได้นะครับสำหรับรุ่นนี้น้ำหนักโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างเบาครับอยู่ที่ประมาณสัก 1.59 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบานะสำหรับโน๊ตบุ๊กที่ขนาดจอ 15 นิ้วนะครับในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อหลักๆก็ถือว่าค่อนข้างครบครับก็มีให้ทั้งในเรื่องตัว USB Type A นะครับทั้ง 2 ด้านเลยนะครับด้านละ 1 ช่องนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัว USB Type C ด้วยนะครับที่บริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องส่วนในเรื่องของตัวสเปคโดยรวมนะครับเขาก็มาพร้อมกับตัว AMD Ryzen 3 นะครับ 7320U นะครับเป็น CPU 4 Core 8 Thread นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว RAM ครับที่ 8 GB เป็นตัว LPDDR5 on board นะครับก็จะไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้แล้วนะครับส่วนในเรื่องของตัว storage หรือว่าความจุครับเขาได้อยู่ที่ 256 GB ครับเป็นตัว M.2 NVMe นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวการ์ดจอ on board อย่างตัว AMD Radeon 610M ส่วนในเรื่องของการรับประกันนะครับเขาก็มาพร้อมกับประกัน 2 ปี on site จากทาง HP นั่นเองครับรุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปมากๆนะครับก็เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กใช้งานทั่วไปนะครับพิมพ์งานต่างๆนะครับรวมไปถึงการตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับกับโน้ตบุ๊ก HP รุ่นนี้แต่ก็ติดอยู่เรื่องนึงก็คือในเรื่องของตัว RAM ที่จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับใครที่คิดว่าอนาคตเนี่ยจะใช้งานหนักขึ้นนะครับเช่นการตัดต่อหรือว่าการใช้งานโปรแกรมอะไรที่มันหนักๆเนี่ยผมก็แนะนำว่าลองดูตัวอื่นเปรียบเทียบดูก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่สามารถอัปเกรดตัว RAM ได้แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ใช้งานทั่วไปจริงๆนะครับงานเอกสารต่างๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยถือว่าเพียงพอประมาณนึงแล้วนะครับกับงบประมาณ 1990 บาทอันนี้ผมก็มองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วไปจริงๆงานเบาๆจริงๆก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัว HP 15 FC รุ่นนี้ครับ และสำหรับรุ่นที่ 2 รุ่นต่อมาครับเรายังคงอยู่กับโน๊ตบุ๊กจากทาง HP เช่นเดิมนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นซีรีส์ ProBook นะครับเป็นโมเดล 255G10 นะครับเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กราคา 15,990 อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับใน range นี้ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับเป็น Panel IPS ด้วยนะครับความละเอียด Full HD นะครับพร้อมกับตัวเครื่องนะครับสีเงินนะครับได้คีย์บอร์ดสีเทาเข้มพร้อมฟอนต์สีขาวนะครับแล้วก็จะไม่ได้มีในเรื่องของไฟคีย์บอร์ดเช่นเดียวกันกับตัว 15 FC ที่ผมแนะนำไปเป็นรุ่นแรกนะครับสำหรับโดยรวมของตัวเครื่องเนี่ยก็เรียบหรูตามสไตล์ HP คล้ายกับตัว 15 FC รุ่นที่ผมแนะนำไปก่อนหน้าเลยนะครับแต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะไม่ได้มีในเรื่องของตัว Fingerprint Sensor ครับหรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะครับตัวนี้เขาจะไม่ได้มีให้นะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยก็อยู่แค่ประมาณสัก 1.52 กิโลกรัมนะก็เบากว่ารุ่นที่ผมแนะนำไปรุ่นแรกอีกนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบามากๆครับสำหรับโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้วในงบประมาณ 15,990 บาทแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อหลักๆนะครับก็เรียกได้ว่าเหมือนกับรุ่น 15 FC รุ่นก่อนหน้าเลยนะครับก็คือจะมีในเรื่องของตัว USB Type A ทั้ง 2 ด้านนะครับแล้วก็จะมีตัว USB Type C นะครับที่บริเวณด้านซ้ายของตัวเครื่องนั่นเองครับส่วนในเรื่องตัวสเปคครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ AMD Ryzen 5 ครับ 7530U 6 Core 12 Thread นะครับได้ตัว RAM เนี่ยอยู่ที่ 16 GB เป็นตัว DDR4 นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวความจุอยู่ที่ 512 GB นะครับเป็น M.2 NVMe นะครับในเรื่องของตัวการ์ดจอ on board หรือว่า APU เนี่ยเขาได้เป็นตัว AMD Radeon Vega 7 นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของการรับประกันที่เป็น On-Site Service 3 ปีด้วยนะครับโดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็เรียกได้ว่าได้ CPU ที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับกับซีรีส์ 7530U นะครับเรียกได้ว่าเป็น CPU 6 Core 12 Thread นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปรวมไปถึงการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างแนะนำเลยนะในเรื่องของราคาก็ถือว่าคุ้มกว่ารุ่นทั่วๆไปหลายรุ่นด้วยเพราะว่ารุ่นทั่วๆไปเนี่ยจริงๆก็ได้เป็น Ryzen 5 เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นรหัส 20 นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวรหัส 30 อย่างตัวนี้เนี่ยแรงกว่าประมาณนึงเลยทั้งในเรื่องของการประมวลผลด้าน CPU นะครับรวมไปถึงด้านกราฟิกด้วยนะครับใครที่เป็นสายเกมเล่นเกมออนไลน์ทั่วๆไปนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับในงบประมาณ 15,900 นะครับแล้วก็นอกจากนี้ก็แน่นอนว่าในเรื่องของน้ำหนักก็ถือว่าเบากว่าหลายๆรุ่นนะครับรวมไปถึงการรับประกันด้วยเขาให้มาถึง 3 ปีเต็มเลยนะครับส่วนใหญ่จะได้ 2 ปีนะแต่รุ่นนี้จัดหนักจัดเต็มที่ 3 ปีนะครับเป็น On-Site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านด้วยครับ และในรุ่นที่ 3 ครับ รุ่นนี้เรามาอยู่กับโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS กันบ้างนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นซีรีส์ vivobook 15 นั่นเองนะครับก็จะเป็นรหัสรุ่น x1502za นะครับ EJ5200WS นะครับเรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กในงบประมาณ 17,990 บาทนะครับดีไซน์ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับขนาด 15.6 นิ้ว Panel TN นะครับแล้วก็ในเรื่องของสีตัวเครื่องเนี่ยได้เป็นตัวสี Quiet Blue นะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบเข้มๆหน่อยนะครับส่วนในเรื่องตัวคีย์บอร์ดครับก็จะมาพร้อมกับคีย์บอร์ดสีดำนะครับฟอนต์ก็ได้เป็นตัวสีขาวนะครับแล้วก็ไม่ได้มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้นะครับตัวจอของเขาเนี่ยก็จะสามารถกางได้ 180 องศาด้วยนะครับก็คือกางได้สุดเลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวจอ ส่วนน้ำหนักโดยรวมครับอยู่ที่ประมาณ 1.70 กิโลกรัมนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐานนะของ 15 นิ้วนะครับส่วนในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อหลักๆเขาก็มีให้ค่อนข้างครบนะครับก็มีในเรื่องของตัว USB Type A 3.2 นะครับถึง 2 ช่องที่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับส่วนบริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็จะมี USB Type A อีกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน 2.0 นะครับ1ช่องนั่นเอง แล้วก็ตัว USB Type C ก็จะมีให้ที่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่องนะครับให้พอร์ตมาค่อนข้างที่จะครบเลยนะก็เรียกได้ว่ารองรับการเชื่อมต่อได้หลากหลายเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของตัวสเปคของเขานะครับก็มาพร้อมกับตัว CPU Intel Core i5 ครับ 12500H นะครับเป็น CPU 12 Core 16 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 4P8E นะครับก็คือจะมีตัวคอแรงเนี่ย4 คอนะครับมีคอเบาทั้งหมด 8 คอนั่นเองครับส่วนในเรื่องของตัว RAM ครับมาพร้อมกับ RAM 16 GB เป็นตัว DDR4 นะครับแล้วก็ยังรองรับการอัปเกรดสูงสุดนะครับถึง 24 GB กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับในเรื่องของตัว RAM ของเขาส่วนในเรื่องของตัวความจุหรือว่า storage ครับตัวนี้ได้ความจุอยู่ที่ 512 GB ครับเป็นตัว M.2 NVMe นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวการ์ดจอ onboard อย่าง Intel Iris Xe Graphics ด้วยครับส่วนในเรื่องของตัว OS นะครับนอกจากจะมี Windows 11 มาแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีในเรื่องของตัว Microsoft Office ของแท้ติดเครื่องมาจากโรงงานด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการรับประกันนะครับตัวนี้ก็ได้เป็นประกัน On-Site Service 2 ปีจากทาง ASUS นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกด้วยนะครับโดยรวมของรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าได้ CPU ที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับคอโดยรวมที่ 12 คอนะครับตัว thread โดยรวมที่ 16 thread นะครับแน่นอนว่ารองรับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบมากๆเหมือนกันนะครับสำหรับ CPU รุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปครับการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นนะครับรวมไปถึงการเล่นเกมเล็กๆน้อยๆนะครับก็คิดว่าไม่น่าผิดหวังเหมือนกันนะกับรุ่นนี้นะครับและก็เรียกได้ว่าได้ในเรื่องของออปชันการอัปเกรดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับก็คือสามารถเพิ่มแรมเนี่ยได้สูงสุดที่ 24 GB เลยนะครับแน่นอนว่าใครที่กำลังมองหาโน๊ตบุ๊กใช้งานแบบระยะยาวๆนะครับหลายๆปี ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ผมค่อนข้างจะแนะนำนะครับสำหรับ asus vivobook 15 รุ่นนี้ครับ แล้วก็มาถึงในรุ่นที่ 4 รุ่นนี้ครับ เป็นโน๊ตบุ๊กจากทาง ASUS อีกแล้วนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นซีรีส์ vivobook 15 เหมือนรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นรหัส X1502ZAEJ7162WS นั่นเองนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับก็มาในราคา 19,490 บาทนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะแพงกว่ารุ่นก่อนหน้าประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวดีไซน์ครับ รุ่นนี้ก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับจอขนาด 15.6 นิ้วนะครับ panel ยังเป็น TN เหมือนกับรุ่นก่อนหน้าเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของตัวสีนะครับคีย์บอร์ดต่างๆ เหมือนกับรุ่นก่อนหน้าเลยนะครับโดยรวมก็ดูเรียบๆตามสไตล์ของ ASUS vivobook Series นะครับ แล้วก็จอสามารถกางได้ 180 องศาเช่นเดียวกัน น้ำหนักโดยรวมก็เท่ากันครับ อยู่ที่ 1.70 กิโลกรัมนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ มีในเรื่องของตัว USB Type A นะครับถึง 3 ช่องนะครับ มี USB Type C 1 ช่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าทุกตำแหน่งเลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับและส่วนในเรื่องตัวสเปคของเขานะครับก็มาพร้อมกับ Intel Core i7 นะครับ 1255U นะครับเป็น CPU 10 core 12 thread นะครับจะได้การทำงานแบบ 2P8E นะครับก็คือจะมี core แรง 2 core นะครับมี core เบาทั้งหมด 8 core นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของตัว RAM ครับตัวนี้มาพร้อมกับ RAM 8 GB เป็นตัว DDR4 นะครับก็สามารถอัปเกรดสูงสุดนะครับได้อยู่ที่ 16 GB นั่นเองนะครับสำหรับ 8 GB ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น 8 GB on board ติดเครื่องมาจากโรงงานนะครับส่วนในเรื่องตัว storage ครับตัวนี้มาพร้อมกับความจุที่ 512 GB นะครับเป็นตัว M.2 NVMe นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวการ์ดจอนะครับที่เป็น Intel UHD Graphics นะครับส่วนในเรื่องตัวการ์ดจอครับเขาก็มาพร้อมกับการ์ดจอ Intel Iris Xe Graphics นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องวงเล็บไว้ที่หนึ่งว่าสำหรับในเรื่องของการแสดงผลเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับใครที่ซื้อรุ่นนี้ไปนะครับแล้วใช้ RAM 8 GB เขาอาจจะแสดงผลเป็น Intel UHD Graphics นะครับไม่ใช่ Intel Iris Xe Graphics ซึ่งสำหรับตัวการ์ดจอ Intel Iris Xe Graphics เนี่ยก็อาจจะต้องอัพ RAM เพิ่มไปเป็น Dual Channel ก่อนนะครับถึงจะได้การ์ดจอเป็นตัว Intel Iris Xe Graphics นะครับแล้วก็สำหรับในเรื่องของตัว OS ครับเขาก็มีในเรื่องของ Windows แท้มาให้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Office ของแท้ติดเครื่องมาจากโรงงานพร้อมใช้งานเช่นเดียวกันครับส่วนในเรื่องของการรับประกันนะครับก็ได้เป็นประกัน On-Site Service 2 ปีจากทาง ASUS นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกมาให้ด้วยครับโดยรวมๆของรุ่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เน้นใช้งานทั่วไปเหมือนกันนะครับเป็น CPU 10 Core 12 Thread นะครับอันนี้คือ Core แล้วก็ Thread โดยรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณเท่านี้เลยนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัวการ์ดจอ on board นะครับอย่างตัว Intel Iris Xe Graphics นะครับแต่ก็ต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องใส่ RAM เป็น Dual Channel ก่อนนะครับเขาถึงจะแสดงเป็นตัว Intel Iris Xe Graphics นะครับก็สำหรับใครที่ใช้งานทั่วไปนะครับแล้วก็เล่นเกมนิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างแนะนำเลยนะครับ แล้วก็มาถึงรุ่นสุดท้ายรุ่นที่ 5 ครับ รุ่นนี้จะเป็นโน๊ตบุ๊กนะครับจากทาง Lenovo นั่นเองครับ เป็นซีรีส์ IdeaPad Slim 5 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นโมเดล 16IAH8 นะครับลงท้ายด้วย 04TA นั่นเองครับ เป็นโน๊ตบุ๊กนะครับในราคา 24,090 บาทนะครับในเรื่องของตัวดีไซน์เนี่ยก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 16 นิ้วด้วยนะครับเป็น Panel IPS นะครับสีเครื่องเนี่ยก็จะได้เป็นสีเทานะโทนสว่างๆนะครับส่วนในเรื่องของคีย์บอร์ดครับก็มาพร้อมกับคีย์บอร์ดสีเทาเข้มนะครับฟอนต์ตัวสีขาวแล้วก็มีในเรื่องของตัวไฟคีย์บอร์ดมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวรุ่นนี้ โดยรวมของรุ่นนี้เนี่ยก็ดูค่อนข้างเรียบๆนะครับขอบจอบางทั้ง 4 ด้านเลยนะครับน้ำหนักโดยรวมเนี่ยอยู่แค่ประมาณสัก 1.89 เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเบาเหมือนกันนะครับกับโน๊ตบุ๊คขนาดหน้าจอ 16 นิ้วแบบนี้นะครับส่วนในเรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อครับหลักๆเนี่ยเขาก็มีในเรื่องของตัว USB Type C เนี่ยถึง 2 ช่องเลยนะครับก็จะ support ทั้งในเรื่องของการต่อจอเพิ่มนะครับการชาร์จไฟตรงนี้ก็สามารถทำได้ในตัว Type C ของเขาเลยนะครับแต่ในเรื่องตัว USB Type A เนี่ยก็จะมีแค่ฝั่งเดียวนะครับก็คือบริเวณด้านฝั่งขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมีทั้งหมด 2 ช่องนะในเรื่องของตัวพอร์ตโดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างครบแหละนะครับก็มีให้ยันพอร์ต Micro SD Card Reader เลยนะครับส่วนในเรื่องของตัวสเปคของเขานะครับก็มาพร้อมกับ Intel Core i5 ครับ 12450H นะครับเป็น CPU 8 Core 12 Thread นะครับได้การทำงานแบบ 4P8E นะครับมีคอแรง 4 คอ คอเบา 4 คอนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว RAM ที่ 16 GB นะครับเป็นตัว LPDDR5 นะครับความจุจะได้อยู่ที่ 512 GB นะครับเป็น M.2 NVMe การ์ดจอของเขาเนี่ยเป็นตัว Intel UHD Graphics นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของตัว Windows 11 แท้กับ Microsoft Office ของแท้ติดเครื่องนะครับมาจากโรงงานพร้อมใช้งานด้วยครับส่วนในเรื่องของการรับประกันเนี่ยเขาได้เป็นประกัน 3 ปีจากทาง Lenovo นะครับเป็นประกันในรูปแบบ On-Site Service นั่นเองครับส่วนโดยรวมของรุ่นนี้นะครับ CPU โดยรวมที่8 Core 12 Thread นะครับก็แน่นอนว่าใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันนะใช้งานทั่วๆไปงานเอกสารนะครับตัดต่อกราฟิกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เล่นเกมเบาๆทั่วไปเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันกับ CPU ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ชอบ body วัสดุดีๆนะครับดูพรีเมียมบอกได้เลยว่าน้อยรุ่นนะในราคาเท่านี้เราให้อลูมิเนียมมานะครับแต่ว่ารุ่นนี้ได้เป็นอลูมิเนียมนะครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับสำหรับตัว Lenovo ตัวนี้นะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของการชาร์จ Type C ด้วยนะครับใครที่ชอบโน้ตบุ๊กทำงานจอใหญ่ๆนะครับวัสดุดูดีนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวการรับประกันได้เป็น 3 ปีเต็มด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำแล้วกันนะครับสำหรับตัว Lenovo IdeaPad Slim 5 ตัวนี้นะครับเอาละครับก็มาถึงสรุปทั้ง 5 รุ่นแล้วนะครับว่ารุ่นไหนเป็นยังไงบ้างนะครับก็แน่นอนแหละนะครับสำหรับรุ่นที่ถูกที่สุดของคลิปนี้อย่างตัว HP 15FC นะครับราคาแค่ 19,990 ถ้าเกิดใครที่ใช้งานทั่วไปจริงๆผมก็มองว่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นอยู่นะครับได้ในเรื่องของจอที่เป็น IPS ด้วยนะครับใครที่ใช้งานด้าน Entertain ก็ไม่น่าผิดหวังเหมือนกันกับในเรื่องของตัวจอของเขาสีไม่ซีดนะครับก็ดูค่อนข้างจะสดประมาณนึงเหมือนกันกับหน้าจอ IPS ของเขานะครับส่วนในรุ่นที่ผมคิดว่างบ 15,000 เนี่ยคุ้มค่าก็แน่นอนว่าต้องเป็นซีรีส์ ProBook อยู่แล้วนะครับก็จะได้ CPU เป็นตัวแรงไปเลยนะครับอย่าง Ryzen 5 7530U ใครที่นำไปใช้งานค่อนข้างจะหลากหลายหน่อยแล้วก็เล่นเกมค่อนข้างที่จะระดับกลางนิดนึงผมก็แนะนำเลยนะครับสำหรับตัว ProBook ตัวนี้นะครับแน่นอนว่าสามารถเล่นเกมได้ค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกันนะกับตัว Ryzen 5 7530U ที่มาพร้อมกับ APU อย่างตัว Vega 7 นะครับแล้วก็แถมยังได้ในเรื่องของประกันที่เป็น On-Site Service 3 ปีด้วยนะครับซึ่งราคา 15,000 ประกัน 3 ปี อันนี้ก็ไม่ค่อยมีให้เห็นกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้มีให้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะดูคุ้มค่าเลยนะสำหรับ HP รุ่นนี้นะครับส่วนในเรื่องของตัวซีรีส์ของ ASUS นะครับถ้าพูดกันตามตรงเลยนะครับแน่นอนแหละว่าผมคงจะแนะนำเป็นซีรีส์ X1502ZAEJ5200WS นะครับเพราะว่าดูจาก CPU แล้วค่อนข้างจะดูคุ้มค่านะได้เป็นตัวซีรีส์ H ด้วยนะครับเราเนี่ยจ่ายน้อยกว่า EJ7162WS ประมาณนึงเลยนะครับก็ประหยัดเงินได้เยอะได้RAM 16 ไปแล้วด้วยนะครับไม่ต้องมาอัปเกรดทีหลังให้วุ่นวายนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดเพิ่มได้สูงสุดถึง 24 GB ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดูใช้งานได้ยาวนานเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ติดแค่ในเรื่องของตัวจอที่เป็น TN เท่านั้นเองนะครับสำหรับส่วนตัวผมจะค่อนข้างจะชอบจอ IPS มากกว่า แต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแหละนะครับบางคนก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องจอขนาดนั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับตัว asus vivobook 15 x1502ZAEJ5200WS ตัวนี้นะครับส่วนในรุ่นสุดท้ายตัว Lenovo IdeaPad Slim 5 นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 16 นิ้วนะครับได้วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งก็ต้องบอกกันตามตรงว่าน้อยรุ่นมากๆที่จะได้เป็นอลูมิเนียมนะครับแต่ว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับอลูมิเนียมแบบนี้แล้วนะครับซึ่งผมมองว่ายังเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดูคุ้มค่าอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของตัววัสดุ body นะครับก็ถือว่าดูดีเลยแหละนะครับขอบจอก็ค่อนข้างบางด้วยนะครับเป็นสี silver นะครับส่วนในเรื่องของตัว performance หรือว่าตัว CPU เนี่ยก็ พอใช้ได้นะครับแน่นอนว่าใช้งานหลากหลายได้ประมาณนึงอยู่แล้วนะครับใช้งานทั่วไปเล่นเกมเบาๆนิดหน่อยนะครับตัดต่อวิดีโอเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นประมาณนึงเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของการรับประกันที่เป็น On-Site Service 3 ปีเต็มด้วยจากทาง Lenovo นั่นเองครับหลักๆของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็หวังว่าจะช่วยคุณผู้ชมตัดสินใจในการซื้อโน๊ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งได้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับหรือคลิปหน้าครับผมจะมีโน้ตบุ๊กอะไรมาแนะนำมาพรีวิวมารีวิวเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ